สวัสดีครับ นี่วันนี้ อยู่กับช่างแบงค์นะครับผมนี่ชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์ล้อเกวียนนะครับผมนี่ ครับผม เช้าวันนี้ลมหนาวเลยนะครับผม ลมหนาว ดูครับต้นไม้ยังเคลื่อนไหวเลยครับผมลมหนาวมาละลอกใหม่ครับผมนี่วันนี้พามาชมนะครับผมมาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ นี่ ช่างกำลัง ทำงานกันอยู่นะครับผมหลังนี้เป็น งานไม้จริงทั้งหลังครับผม งานไม้จริงทั้งหลังครับผมเป็นไม้เก่าเนื้อแข็งรวมนะครับผมนี่ ครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวช่างสีก็จะเข้าแล้ว อันนี้งานไม้ ช่างไม้กำลังลุยกันอยู่นะครับ นี่ ครับผม นี่ด้านข้างครับเป็นหน้าต่างยาวเลยนะครับนี่หน้าต่างสูงเมตรห้าสิบนะครับผมกว้างห้าสิบสามบานเลยนะครับผมนี่ ครับผมด้านหน้าก็ยกพื้นสูงสามขั้นครับผมบันไดสามขั้นแล้วมีที่นั่งสองฝั่ง นะครับผม นี่ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผมไม้เก่าเนื้อแข็งรวม ครับผมฝ้าที่เราใช้ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับฝ้าไม้หมดเลยนะครับผม อันนี้ ครับผม หลังนี้จะขนาดกว้างสามเมตรลึกห้าเมตรนะครับ นี่เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งรวม นะครับผมนี่ช่างกำลังติดครอบข้างอยู่นะครับ นี่ ครับผม ไม้เก่า หน้าต่างยาวๆนะครับผมกระจกอะไรเราติดให้หมดนะครับ นี่ ครับผม ด้านหลังเราก็เจาะประตูเผื่อต่อห้องน้ำด้านหลังต่อครัวด้านหลังได้นะครับนี่ครับผมประตูด้านหลังเป็นลายปีกนกสวยๆเลยนะครับ นี่ไม้เก่าเนื้อแข็งครับผม นี่ ฝ้ารอบในรอบนอกก็จะเป็นไม้หมดเลยนะครับอันนี้ ไม้หมดเลย นะครับผม นี่ ครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง อืม ระเบียงมีประตูกันสัตว์เลี้ยงด้านหน้านะครับ นี่ ช่างกำลังทำงานอยู่ ประตูที่ใช้จะเป็นลายปีกนกนะครับ ดูฝ้าด้านในครับ เป็นไม้หมดเลยนะครับผมนี่เป็นฝ้าหลุม นะครับผมนี่ ครับเราก็เจาะประตูเพื่อต่อห้องน้ำด้านหลัง เนี่ยครับโครงสร้างแน่นๆเลยนะครับนี่ หลังคาที่ใช้เป็นเมทัลชีทนะครับเมทัลชีท ไม้เก่าเนื้อแข็ง ด้านหน้าก็จะมีมานั่งสองฝั่งเลยนะครับนี่ ครับผมมานั่งนั่งเล่น ชิวๆนี่ก็จะมีประตูกันสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้ครับผมประตูกันสัตว์เลี้ยง ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม ที่ทางช่างแบงค์นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ สวยครับผมหลังนี้ กระทัดรัดดีครับผม นี่ ครับผมยังไงก็ทักมาได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ